สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาชมบรรยากาศการแห่พระอุปคุตครับ อัญเชิญน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ เข้างานบุญประเพณีของบ้านภูนะครับ งานบุญผะเหวดนะครับ ก่อนวัน บ้านภูจะจัดก่อนวันเข้าบุญ 1 วันนะครับ มื้อนี้ก็เป็นการแห่เพื่ออัญเชิญน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับผมครับ ติดตามรับชมกันไปครับผม ก่อนอื่นก็แห่มาขอปู่ตาซะก่อนครับ ขอพรจากเพิ่นเฮือดูแลลูกหลานนะครับ ในการจัดงานบุญประเพณีก็เฮือได้ความปลอดภัย และก็ราบรื่นไปด้วยดีนะครับ มีได้อุปสรรคนะครับ ก็ต้องมาขอพรกับเพิ่นก่อนครับ กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองนะครับ ปู่หอปู่ตานี่นะครับผม
มีแต่ผู้ใดกะ แม่นบ่ ข้าห้ามมึงอย่าลีกกูไกลไปนะ บายเฮา
นี่แก้วน้ำกันผัด
เจ้าปู่มีแก้ว
แก้ว แต่เราน้ำเย็นมา เทเหล้าแล้ว
คนไปเหรอ คนแล้วน่ะ นั่นเด้ เอามาใหม่
เราเนาะแซมเนาะ
พลาสติกของผม
ก็ได้กาแฟ มาได้กาแฟนะ
เฮ้ย
สูบยา ไม่สูบยา
แชมป์ กาแฟ
ก็ไปเฮ็ดดิ
โอ้ย
เจ้าปู่ละฮู้จัก ฮู้จักแต่เจ้าปู่เนาะ ตาแจ้ง มันไม่รู้ตาแจ้ง
เอาไปขึ้นมานี่
ปาดแม่คุณนะ ปาดแม่คุณนะ จอก
ไม่ได้ปาด ไม่ได้มี
หลังจากนั้นก็เฮาก็แห่ไปอยู่ห้วยกระเบนครับ เพื่ออัญเชิญพระอุปคุต และก็อัญเชิญน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ ไปร่วมงานพิธีงานบุญประเพณีบุญผะเหวดที่วัดนะครับ อันนี้ก็แห่ลงไปที่ห้วยกระเบนกับฝายห้วยกระเบนนะครับผม ห้วยกระเบนครับฝายนี่ครับน้ำนี่ครับใสนะครับช่วงนี้ครับปกติน้ำมันจะขุ่นนะครับช่วงนี้น้ำแห้งแล้งครับแต่ตรงนี้น้ำยังใสครับมีสาหร่าย หางกระรอกแล้วก็เป็นจอกแหนเยอะนะครับน้ำก็ยังลึกอยู่ เป็นฝายที่ทำ เพื่อเก็บกักน้ำไว้ใช้นะครับแต่มันยังไม่แห้งนะครับน้ำยังใสอยู่ก็มาทำพิธีตรงนี้นะครับผม
เยอะเผยอยู่น้ำหอม
มีเงินมาได้
อันนี้เสียต้นนะครับอยู่หลังทุกคนนะครับ
เรียบร้อย มา ได้บัญชีบอกโอน
ไปบักไก่บักไก่ เข่ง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 ของเข่งของ
เข่งของบอก
กองนี่เข่งกองนี่เข่ง เข่งพอแช่
เอา
สังเกตนะครับในการทำพิธีนะครับ น้ำห้วยนะครับ นี่ครับ น้ำใสมากเลยนะครับ นี่เป็นเชิญน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ เพื่อไปร่วมพิธีในงานบุญผะเหวดนะครับ ห้วยกระเบนนะครับ ซึ่งเป็นคลองอยู่ท้ายบ้านนะครับ ปกติคลองที่อื่นก็จะแห้งหมดแล้วนะครับ แต่ตรงนี้น้ำมันยังลึกอยู่นะครับ แล้วก็มีจอกมีแหนเยอะมาก ทำให้น้ำมันยังใสอยู่นะครับ ก็เป็นน้ำสำรองไว้ใช้ยามฉุกเฉินนะครับ ช่วงนี้ก็ยังพอมีน้ำที่อื่นยังพอใช้ได้ครับ ตรงนี้ก็เลยปล่อยไว้ให้เป็นแหล่งน้ำธรรมชาติครับ เป็นที่อยู่ของปลาครับ ไว้แบบขยายพันธุ์นะครับ หลังจากเสร็จพิธีการเชิญน้ำศักดิ์สิทธิ์ก็จะแห่พระอุปคุต แล้วก็แห่น้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับเข้าบ้านนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลกับพี่น้องชาวบ้านภูของเรา แล้วก็
ตาแต้วเต้าเว้ย
มีให้ล้างบ้าน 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 ขอบคุณนะ ไป โอ้ย ทางนี้ กำลังโมนอยู่
ครับ สำหรับพิธีแห่พระอุปคุตและก็อัญเชิญน้ำศักดิ์สิทธิ์ของพี่น้องชาวบ้านภูของเราก็เดินทางมาถึงวัดแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เก็บบรรยากาศไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับผู้ที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ไว้ดูงานบุญประเพณีบุญบั้งไฟและบุญผะเหวดบ้านภูนะครับ
เยี่ยมครับ เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยมงานบุญบ้านภูครับผม มีให้ลูกไปเลยครับ
นำพระอุปคุตครับ นำประดิษฐานอยู่หอเพิ่นครับ คือเก่าครับ นี่ครับ พิธีการแห่พระอุปคุตครับ ก่อนเข้าบุญผะเหวดของชาวผู้ไทยบ้านภูนะครับ ปีนี้ก็
โอ้ ขึ้นทางก่อนมันบอก
ประมาณนี้แหละครับผมพี่น้อง
ทางนั้นมันมีพันไหม เยอะมากนะ มาตี
ทางบ่
เออ ตีทาง